ไทโส้สวัสดีครับ ต่อ ต่อ นี่คุณตาก็ช่วยเต็มที่นะครับผม เจ้าของบ้าน นี่ จะได้ของบ้านของแท้แบบนี้ เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวน้ำลงเนาะ
โอเคทุกท่าน เดี๋ยวทำบันไดไปเรื่อยๆ ทางนี้ก็ผีบ่าวก็มารอแล้ว มาจัดพื้นที่ ตอนนี้ครับผม
ไเดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยน้ำลงคนนี้
เอ็นอ้อมเนี่ยก็ตั้งหน้าแบบ
ในยืดรูปแล้ว อันว่ามันเป็นอันแบบยืดอบเลย
ปลารู้เรื่องกัน
เออ
แต่เชี่ยเราตอนนี้คนนู้นเนี่ย ตามเลยเราก็
เดี๋ยวมาเนี่ย อันนี้มาให้ปูอบแล้วนะ นะ ตัวน่ะ ตัวตีผมยังเลย เออ ตีผมยังเหรอ เป็นตัวอะไรชุบได้เลย ไอ้ตัวนั้น ตัวนั้น ไอ้ตัวนั้น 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 เนี่ย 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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จบ เฮ้ย คุณนะ มาตัดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
เงินครู
อ่ะ เปิดน้ำเลย แน่น โอเคเลย
ปอประเดะนั่นละนัวฮะนะ
เรียกว่าเปรียบไหมอ่ะ
ประเดะอะไรอ้อ
เนี่ยเอาที่แบบว่า
ฮะ
ที่แบบว่า
รู้นะไม่รู้ใช้บุตรีนะ
ไม่รู้อย่าอ้อ
นี่แหละ เยี่ยม
บารถเยอะยันเอาที่ได้ปะเนี่ย
เอ็นดู
เชี่ยไปเบอร์
เฮ้ยไปเลย ไปเลย
ดีไรแซงดีไร ป้อนทวงเนี่ย
<laughs>
แซงที่ลูกเด้อ นะ
โอ้ยอ่ะ
โอ้ยไร เอาไม่กระเดินหรอกจะกระเดินเด้อ
หลอกไว้ ไปเรามีการล่อก่อน
เดี๋ยวเราจะมาดู นี่จะทำอะไรครับพี่บ่าว
เดี๋ยวปล่อยน้ำลงก่อน
เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ มันแน่นก่อน
เบื้องต้นคุณตาบอกว่าเปิดน้ำแล้วมันไม่ติด
มันต้องล่อก่อน
มันต้องล่อน้ำก่อนบอก
น้ำจะลึกกับว่าน้ำจะลึกอะ
มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงล่อน้ำก่อน
ล่อน้ำลึกป่ะ
ฮะ
น้ำลึกป่ะ
มันเป็นเพราะว่า ไอ้ปะเก็น
มีส่วน
มันเริ่มมานี่แล้ว
เออ
ไอ้ตัวที่มันกันน้ำลงนะ
มีส่วน
ไอ้เขาเรียกว่าวาล์วตรงเปิดตูดเนาะ
เออ ไม่เข้าใต้ไม่ออกใต้ล่อเลย
เอาคุณตาลองดูดิทำยังไงน้ำถึงจะออก
โอ้
อันนี้คือเป็นไดแบบ
ได้ตักได้ตัก
สมัย เราเนาะ
ได้ตัก
แต่ทุกวันนี้บ้านเราไม่ค่อยมีใครใช้แล้ว
ไม่มีแล้วใส่สมมติหมดแล้ว
เขาใช้ submerse กันหมดแล้วเพราะว่าแบบนี้มันเป็นรุ่นเก่าแล้ว
นี่ก็มีอยู่ลุงแมม
เขาไม่ใช้กันแล้วแบบนี้นะ
เออก็ใช้ตามมีตามเกิดเนาะตามเนาะ
เพราะแบบนี้เนี่ยมันดูดน้ำลึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ นี่คุณตาก็จะมีการอ่อยน้ำนะ เมื่ออ่อยตรงไหน
เปิดท่อ
อ๋อเปิดสายยาง อ๋อ
กรอกเข้าไป
อ๋อมีการกรอกน้ำก่อน
อ่อยน้ำ
กรอกน้ำใส่
คุณตามาโชว์เทคนิคการอ่อยน้ำ
นี่คือขั้นตอนการเปิดน้ำ
หรืออาจไปได้ที่ว่าท่อเรามันไม่มีลิ้นไง มันมีลิ้นอยู่ข้างล่างพอดีมันมีลิ้นปิดแต่เวลา
ลิ้นอาจจะสึกแล้ว
ใช่ลิ้นอาจจะรั่วแล้ว พอดีน้ำมันจะไม่ต้องไม่ลงไปข้างล่างใช่ไหมล่ะมันมีลิ้นดักไว้ตอนที่น้ำ
ออกแล้วบอกนี่
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ออกแล้วนี่
ที่นี่บอก อ๋อ10ยางเลย
ออกแล้วทุกท่าน
เออ โอ้ สิได้เริ่มหนักแล้วนะ เพราะน้ำมันยังไม่เตียบเลย มันยังไม่ได้ตีแบบนี้ ปล่อยน้ำก่อน พรุ่งนี้ค่อยตีแบบ เดี๋ยวทำพรุ่งนี้ก่อนนี่ ซ่อมแซมก่อน
นี่นะ อันนี้คือขั้นตอนการเปิดน้ำของคุณตาแต่ละครั้งก็คือต้องเอาน้ำมาอ่อยก่อน ให้มัน
ครับ ปล่อยน้ำลงดินนี่ ให้มันแน่นนะครับ ดินใหม่ แต่ของตาดีหน่อย เพราะดินมันไม่สูงเท่าไหร่ เนาะ ถมขึ้นมาไม่สูงเท่าไหร่
4 คันรวมทั้งหมดน่าจะไม่ได้ยุบเท่าไหร่
ใช่
นะ
เราอัดน้ำเต็มที่เลย
เออ อันนี้คือเอาน้ำใส่อัดเข้าไป เพื่อจะให้ดินมันแน่น ถึงแม้เราถมไม่สูงก็ตาม ป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวบ้านทรุดเดี๋ยวก็ถามหาช่าง
ใช่ ถามหาช่าง ผมว่าผมไม่ได้มาด้วย <laughs> บัตรสุด <laughs> โอเคนะผม FC นะ ก็ช่วยกันไปนะครับ ช่วยกันไปนะครับ สังคม คนละไม้คนละมือนะ FC นะ ช่วยคุณตากับบ่าวหำครับ บ่าวหำน้อย มันย่างบ่แข็งแรงนะครับผม ให้เพิ่นมีบ้านหลังใหม่ อยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับ ย่างเข้าน้ำได้สะดวกสบายนะครับ
นี่ถ้าจะให้ดีทำแบบนี้เลย ปล่อยน้ำแบบไม่ต้องย้ายเลย
ทำไม
นี่
ซึมลงเหมือนเดิมแหละ ซึมออกเหมือนเดิมเลย ซึมออกเหมือนเดิม ต้องย้ายดีแหละ
ให้มันน้ำลงๆ อยู่ในนี่เลยนะ ไม่ต้องไปไหน
ดูน้ำมันไหลลงเร็วมากนะ ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวระดับเราก็ได้แล้ว ใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึง เอาน้ำลงก่อนค่อยปรับอีกทีนึง เนาะ เนี่ย ทีนี้ปรับตรงนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนสูงต่ำอ่ะ ต้องให้น้ำมัน ดินยุบมันแน่นก่อน โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับ รอครับ สวัสดีครับ